สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามของเราเพื่อนฝุ่นทุกท่านครับ วันนี้ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะ อ่ะเรามาดูหน้างานกันไปถึงไหนแล้วครับ วันนี้ โอ้ รถได้รอนะวันนี้นะ รถเทได้รอนะครับ แต่อยู่บ่อไม่ได้รอ โอ้น้ำน่าเล่นมากเลย โคกหนองนา ประจันตคาม ทีมงานปอใจทัศน์ คันนี้ออกคลิปไปแล้วนะ ทับดินไปแล้ว อันนี้ก็เป็นทีมงานของ ของอะไรอะ ของจอเจริญนะที่มาวิ่งกับจอเจริญทีมงานจอเจริญ เอ้ยทำไมน้ำมันลดวะ แมคโครตัวเดียวครับ อยู่หน้าหน้างานหน้างานนะ ก็ ตักไม่ทันหกล้อ เพราะว่าหกล้อ ออกจากบ่อมาก็ สามคัน รถตักสามคันครับ รถขุดที่ที่บ่อสามคัน ก็เลยจะ มากองกัน อยู่ที่ แปลงนะ เลยเลยเลย <laughs> ตัวเดียวครับ เวียงดินจากหกล้อ ความสูงเท่าไหร่เนี่ย เมตรห้าสิบไหม อันนี้คือความสูงเกณฑ์เขานะครับ ขอบตรงนี้จะสูงกว่า ขอบของ โคกหนองนาห้าสิบเซน มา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 ถอยมา ว่าจะถ่ายที่บ่อให้ให้ชมนะครับว่ารถขุดสามตัวแต่ว่า หกล้อมันไม่ได้ไปชนกันสักที หกล้อก็วนเข้าเอาครับ วนเข้าไมโคร เอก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  เอกเอก เออ ก็เลยจอดถ่ายที่ คืบหน้าไปได้เยอะแล้วครับหลังจากที่ฝนหยุด เลยเลยเลย เข้าข้างขาดไปนะครับคันนี้ เพิ่งทำเสร็จ จอดไปสองวัน รถเชด ข้างซ้าย ขาดนอกครับถ้าขาดในนี้ได้รื้อกระโปงแน่นอนเลย อ่ะ ดู เจ้าแคส สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ตักเวียงดินจากหกล้อครับ ไม่ได้หยุดเลยอ่ะคันเนี้ย หมุนอยู่อย่างนี้แหละ อยู่บ่อยังว่าได้จอดรอหกล้อครับวันนี้ มา สองร้อยสี่ ถอย หมุนมากองกันเต็มเลย อีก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  เออ อันนี้เป็นรถลูกชายเจ้าของบ่อ พูดถึงเรื่องบ่อก็ยังไม่ได้แนะนำ ยังไม่ได้แนะนำของอู้ดับคันนี้ก็หงายเหมือนกันนี่ หงายเหมือนกันเลย ไม่ใช่ ซีลกระบอกรั่วแล้วบ่นั้น อ้าวอ้าวอ้าว อันนี้ก็ยังชั่วหน่อยมีสโลนะ เครื่อง เครื่องร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบหรือร้อยยี่สิบห้านี่แหละเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะ แต่มีชโลช่วยขึ้นบ่อ ไม่งั้นตายครับ อีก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  เออ เทยังไงก็ไม่เต็มสักที วิ่งจนเหนื่อยแล้วเนี่ยทีมงานนี้อยู่นี่ ทีมงานจอเจริญอยู่ทำโคกหนองนาที่นี่ เขาบอกว่าหวยออกสี่งวดแล้วครับก็เป็นสองเดือนแล้ว อ่ะ รถเจ็ก ยาวไหมคลิปนี้ คันนี้เครื่องร้อยห้าสิบนะครับ ไม่มีสโลว์ คนแก่ครับออกกำลังกายครับ <laughs> อายุเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ เจ็ก ยังขับหกล้ออยู่ครับ เบียดซ้ายไปแล้วนั่น แล้วก็จม ตรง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  ตรงเลยตรงเลย เออ คันนี้เป็นดัมกลับนะ ดัมยิงยิงยิงกลับข้างหลังครับคันนี้ ดัมสุดแล้วเหรอ ดัมสุดแล้วเหรอ ดินไม่ค่อยไหลครับ อ่า มีนมฝาก ค่าโกยดินให้ครับเพราะว่าดินมันไม่ค่อยไหลครับคันนี้ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าชมกันต่อครับ คลิปนี้ขอ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะ ฝากติดตามในช่อง YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่นด้วยครับ สวัสดีครับ